ต่อเท่าไหร่56ครับโอ้ยินดีด้วยล่วงหน้า ขอบคุณมาก
พิษณุประภาธนานันท์ธัญบุรีครับ
มีผู้หญิงเยอะเหลือเกิน
ใช่ครับ
ท่านคิดว่าผู้ชายจะมีกี่คน
ตอนนี้ทางจังหวัดมี14 คน
ดูดิขอบคุณมากพี่หมอขอบคุณมาก ครับ ต่อไปต้อง ไม่ต้องถอดแล้วไหม ถอดอีกไหมมีถอดอีกไหม จะได้ผูกเชือก ประสบความสำเร็จในการทำมาหากินสุขภาพร่างกายแข็งแรง หันไปข้างหน้าเหรอโอเค ไปมาอะไรไปด้านหน้าใช่ไหม ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับ โอ้ ดีมีแรงอยู่ดีมีแรง โอ้น่ากินน่ากินน่ากินขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ น่าทานเนาะ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ ผักข้าวมันไก่ขอบคุณมากอันนี้ อ๋อ น้ำพริกครับน้ำพริกขอบคุณมาก
ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ
มังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสัง
เดี๋ยวจะกล่าว ท่านค่ะเหลืออีก
ครับ
พร้อมแล้วต่อไปตั้งใจ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็กล่าวคำถวาย พระป่าพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกูระ จีวรานิ สะปริวารานิ หิตายะ สุขายะ ข้าบังสุกุลจีวร กับสังของ
ในการทอดผ้าป่า เพื่อเด็ก และผู้ยากไร้ก็ถือว่า เป็นการ จุดประกายการบรรเทา ทุกข์และก็บำรุงสุขให้แก่ ประชาชน ในจังหวัดปทุมธานีในวันนี้
แล้วก็สามารถบริจาคสร้างโรงพยาบาลได้ครับผมครับเนี่ยนะครับผมครับในนี้ก็มีพอดี ท่านหลวงพ่อสายทองไปสร้างโรงพยาบาลไว้ที่เมืองเลย แล้วก็เลยจะขออนุญาตแบ่งเบาภาระท่านก็ทำหนังสือขึ้นมา ก็มีเงินบริจาคเข้ามา3 ล้านกว่าก็ถวายท่านไปสร้างโรงพยาบาล
ดีมาก
ครับผม
ครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะ
ที่มารับตำแหน่งใหม่บางท่านก็อาจจะมีของมีดอกไม้มีอะไรมาแสดงความยินดี ซึ่งอาจจะสิ้นเปลือง แต่ถ้าเรามาทำบุญร่วมกัน ก็จะได้ไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือว่าเอาไปใช้ ช่วยเหลือเรื่องการศึกษาต่อไป ก็เป็นแทนการแสดงความยินดี แต่ว่าเป็นบุญร่วมกัน ก็เป็น ที่มาของการจัดผ้าป่า
เลือกตั้งท้องถิ่นนี่ท่านเตรียมรับมือ
ก็มีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือว่าอะไรที่เป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองท้องถิ่น ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องสนับสนุน อะไรที่เป็นหน้าที่ของกกตแล้วร้องขอมายังจังหวัดเราก็ต้องทำงานร่วมกัน แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะต้องเตรียมทะเบียนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้พร้อม แล้วเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องที่ผู้มีอำนาจจะได้ช่วยประสานมาว่าจะให้เราทำอะไรบ้างครับ แต่ว่า เราจะต้องเตรียมทะเบียนให้พร้อมก่อน เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง ขอบคุณมากนะครับ เป็นกำลังใจให้นะ มีอะไรแนะนำด้วยนะ
ครับผม